สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot เวอร์ชัน1.0.0 นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแจกโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาขายไม่ได้มาให้เช่าด้วยนะครับ คลิปนี้อยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านใดก็ตามที่สนใจเป็นทีมงานผู้ทดสอบและช่วยกันพัฒนาบอทนะครับ ให้เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นกลุ่ม Facebook pqBot นะครับ แล้วก็ไปเม้นต์นะครับในโพสต์ที่ผมเปิดรับสมัครทีมงานนะครับ คนที่ร่วมเป็นทีมงานผู้ทดสอบและพัฒนาบอทนะครับ จะได้ใช้บอทฟรี Full Option ฟรีทุกเกมนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับ ท่านต้องมาโพสต์ในโพสต์ของผมนะ แล้วผมจะให้แอดมินของผมตรวจสอบโปรไฟล์ของท่านนะครับ ว่าท่านเป็นผู้ใช้บอทจริงหรือเปล่า มีศักยภาพในการใช้บอทเข้าใจการทำงานของบอทจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูโปรแกรมกันนะครับ pqBot คืออะไร ปกติแล้วของเราจะเป็น pqBot Bomb Crypto pqBot Luna Rush pqBot Fish Crypto pqBot Space Crypto ใช่ไหมครับทำไมอันนี้เป็น pqBot เฉยๆนะครับ ก็คือบอทตัวนี้ของเรานะครับ จะสามารถรันได้ทุกเกม ตัวเดียวจบเลยครับผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับมาถึงนะครับ ขั้นตอนแรกเพิ่มจอเกมก่อนนะครับ ของเราจอที่ 1 เดี๋ยวผมจะตั้งโดยการจอที่ 1 นะเป็น Fish Crypto นะ Fish Crypto เพิ่มเรียบร้อยแล้วตั้งค่าเลยนะครับ เป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome นะ รอโหลดเบ็ด 3 วินาที refresh ก่อนเริ่มทำงานไม่ต้องเปิด Cap Reward ตอนเคมอันนี้จะเปิดไว้ขายปลาปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะนานจำนวนคันเบ็ดจอที่ 1 ของผมมี 7 ยืมเพื่อนมี 3 คนนะ ไปเร็วๆเลยนะครับ เดทตอนที่ 2 ผมจะให้มันมากระเด้งมาดูหน้ารัสก่อนนะครับ ดูหน้ารัสตั้งค่าด้วยนะครับ อย่าลืมตั้งค่านะครับ ดูหน้ารัสของผมใช้เป็น Microsoft Edge นะครับ เพราะว่า Google Chrome กินทรัพยากรมากๆเลยนะครับ แล้วก็กระตุกด้วยนะครับ มันจะพาบอทรวนนะจำนวนฮีโร่มี 15 ทำงานต่อรอบ 3 refresh อันนี้ผมจะเปิด refresh ไว้ละกันหมดการทำงาน ปล่อย common ก่อน อัปเดตจอที่ 3 นะครับ เห็นไหมครับไอโปรแกรมมันจะนับตรงนี้ให้เราอัตโนมัตินะครับจอที่ 3 เป็น Fish Crypto เนาะโอเค เห็นไหมเกมมันก็จะขึ้น Fish Crypto 1 Fish Crypto 2 มันก็จะเรียงลำดับ แยกให้เราอีกต่างหากนะครับ ตั้งค่าเบราว์เซอร์ Google Chrome อ่ะแล้ว มี trick นิดนึงนะครับการผิดพลาดเนาะเพราะว่าผิดพลาดกันเยอะก็คือเมื่อคุณเลือกเบราว์เซอร์เสร็จนะ ตัวโปรแกรมนะครับจะบอกให้คุณตั้ง title ตามอันนี้นะครับ ตามที่โปรแกรมกำหนดนะ ตั้ง title ก็นี่ครับ rename tab title นะ คุณกดปุ่มนี้ copy title นะ สมมุติเดิมๆเลยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของเกม Fish Crypto นะ ก็ลากแล้วก็ Ctrl V ครับ วาง กด save จบแล้วถ้าคุณใช้ Edge นะครับ ก็นี่ copy profile แล้วก็มาตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ อันนี้ผมจะไปเร็วๆนะ ผมจะมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะ ผมคลิปนี้ไม่ใช่การสอนนะครับ อัปเดต ปิดไป แล้วเรากลับมาที่ Fish Crypto จอที่ 2 นะครับ เบราว์เซอร์เป็น Chrome รอโหลดเบ็ด3วินาทีพอ refresh อันนี้ผมจะ เปิดไว้แล้วกันนะ Cap Reward เปิด ขายปลาปิดอยู่นะ อันนี้ก็มีเบ็ด7แต่มีเพื่อน1นะ ยืมเพื่อนช่องที่1คนที่1อัปเดต อ่ะ มา run บอทดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งคลิปวิดีโอให้มันเร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่นานนะครับ นะมันก็จะกระโดดมาลูน่ารัตนะครับ เป็น ลำดับที่2นะครับ ผมขอเอาเมาส์มานี่นะ มันจะทำงานตามตรงนี้เลยนะครับลำดับที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ มันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่า คุณจัดลำดับความสำคัญของเกมได้นะครับ เกมไหนที่แบบคุณอยากให้ทำงานทีหลัง คุณก็ มาเพิ่มจอเกมทีหลังนะครับ เกมไหนคุณอยากให้ทำงานก่อน คุณก็มาเพิ่มไว้จอที่1เพิ่มเข้าระบบไว้ก่อนนะครับ เมื่อมันเสร็จจากลูน่ารัตมันก็จะไป Fish Crypto จอที่2นะครับ จอที่2ผมตั้ง refresh ไว้เนาะก็ ทำงานได้นะครับ ปกติ แล้วสำหรับนะครับพวกไฟล์แคปจออะไรต่างๆนะครับ จะไม่อยู่ในนี้นะครับใน temp เนาะเพราะว่าก่อนหน้าจะอยู่ใน temp ของ Windows และบางคนมีปัญหานะครับ คืออ่านเขียนไฟล์ในโฟลเดอร์ temp ไม่ได้นะครับนะโอเคครับสำหรับคลิป pqBot คลิปนี้ผมมาชวน ใครที่สนใจนะครับ เป็นทีมงานของเรา เชิญได้ที่กลุ่ม Facebook ของเรานะครับผม ขอบคุณครับ